โอ้ฮาก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ vanguarddeardays 2 กับผม mariray นะครับ คราวนี้ถึงตาของลิขิตกรแห่งอำนาจสูงสุด Lisciafael แล้วนะฮะเป็นน้องแมวน่ารักมากจัด sec foil มา 4 ใบเลยนะครับ ดูอวยขนาดไหน <laughs> โอเค ตัวของ Lisciafael เนี่ยเขาเป็นไอดอลนะครับตั้งเป้าจะเป็นไอดอลอันดับ1เนาะเพราะงั้นต้อง multi-talent นะครับทำได้หลากหลาย ก็จะมีความสามารถคล้ายๆ สีแดงกับสีน้ำเงินนิดหน่อยนะครับ คือ deck นี้เนี่ยจะเป็น deck ที่เล่นกับ soul นะครับ เมื่อโจมตีจะนำ unit 2ใบขึ้นไปเนี่ยเข้า soul แล้วก็จ่าย3 Energy นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะได้รับพลัง 5,000 ตามจำนวน unit ที่เอาเข้าไปด้วยความสามารถนี้ แล้วก็จะได้รับ Drive บวก1นะครับ ทั้ง 2 อย่างนี้คือได้จนจบ turn เลยนะ แล้วก็ตอนถ้าจะกดเทคนี้ต้องไม่ boost นะครับ อันนี้ทดไว้เหมือนตอนเรียนนอนเนาะ แล้วก็ Divine Skill เนี่ย อันนี้เหมือนสีแดงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าโจมตีแล้วเนี่ย โจมตีใส่เกรด 3 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการ์ดใน soul 6ใบขึ้นไปเนี่ย จะสามารถ Counter Blast stand ตัวเอง Drive -2 และมอบความสามารถให้กับผู้เล่นว่า vanguard ของคุณที่ชื่อ Lisciafael เนี่ยจะพลังบวก 5,000 และ cri บวก 1 จนจบเกมเลยนะครับ หมายความว่าหลังจากที่เรากดตัวนี้แล้วเนี่ย น้องเขาก็จะตีเขาจะยืน 18 2 cri ตลอดไปเลย อันนี้ก็คือเป็นจุดแข็งนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ deck เล่นกับ soul เนาะ เพราะงั้นเนี่ยผมใส่เป็นลายๆของมันนี่นะครับ แล้วก็พวก unit ที่เป็นของ sup ของน้องเขาเองเนี่ย ก็จะมีความสามารถส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเมื่อถูกนำเข้า soul นะครับใบนี้หงาย dam จั่วใบนี้ van บวก 5,000 แล้วก็สามัญส่วนใหญ่ก็จะใช้เกี่ยวกับ soul นะครับ Energy นี่คือน้องเขากินทีละ 3 อยู่แล้ว เพราะงั้นใส่ Cycle G ได้นะครับ ใบนี้ลงมาชาร์จ counter blast จั่วได้ ยูกาเป็นคนระบาย soul ออกแล้วก็เอามา aggro ตอนต้นเกมนะครับ ใบ cycle กับกองก็เป็นการระบาย soul ออกเช่นกันเนาะ เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยอยากได้ 6 ใบก็จริงนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะล้นแล้ว ในอนาคตมันจะมีใบที่สามารถนำการ์ดใน soul ขึ้นมือได้ อันนั้นก็อาจจะดีกว่าพวกนี้ทีหลังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาไง ก็ใส่เท่าที่มีไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็คนแบกของ deck อีกคนหนึ่งก็คือน้องของอัลเบลิน่านะครับ คนนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าโจมตีเนี่ยพอ vanguard โจมตีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี unit แถวหน้าตัวอื่นอยู่ น้องเขาจะสามารถ counter blast แล้วก็ stand ตัวเองได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3เนี่ยจะได้พลังเพิ่มด้วย หมายความว่าเราเอาเรียตีนะครับ แล้วก็เอาน้องคนนี้ตีเสร็จแล้วใช่ไหมเราเอา van โจมตีเสร็จเนี่ยตอนที่ van โจมตี เราจะต้องกิน rear guard แถวหนึ่งทิ้งไปนะครับ เพื่อเพิ่มพลังให้ van แล้วก็กดเทคอะไรเรียบร้อยเนาะ น้องอเบลิน่าเนี่ยก็จะมองว่าอ๋อตอนนั้นเนี่ยไม่มี unit แถวหน้าแล้วนะครับ น้องเขาก็จะสามารถลุกขึ้นมาทำ wave 4ได้นั่นเองนะ แล้วก็ด้วยความที่ skill เนี่ยมันสามารถกดได้ตั้งแต่แบบ คือมันไม่ได้ขอเงื่อนไขว่าอีกฝ่ายต้องเป็นเกรด3นะครับ เพราะงั้นเราเริ่มก่อนเราก็ใช้น้องเนี่ยกดดันได้เลยนะ ตัว Lisciafael มี3ได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าแบบเขากลัว van แล้วเขาการ์ดหรือเขา PG ไปเนี่ยเราก็ยังโยน trig ให้น้องคนนี้เขารับไว้ได้นะครับ ตั้งแต่ turn ที่ ride เกรด3ได้เลย unit ที่ไม่มีเงื่อนไขขออีกฝ่ายเกรด3นี่มันเก่งมากเลยเนาะ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนของ gameplay จริงจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูกันเลยแล้วกันเนาะไป
ユナ、やったりますよ。
よろしくね。
โอเคนะไม่มี stride นะ ไม่น่าเปลี่ยนเลย <laughs> Black Mine หรือเปล่า
スタンドアップ、
ヴァンガード。
ถ้าเป็น Black Mine ก็จะยากนิดนึงนะ
スタンドドロー。
มาดูกันครับตัวเริ่มเป็นของกีดอนเนาะ
ライト。
โอเคดราจีเวลนะครับ
エネルギージェネレーターをセット。
ดราจีเวลเขาเริ่มก่อนเราก็เหนื่อยอยู่นะ
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
จั่วโอเวอร์มาแล้ว <laughs> โอเค
ライド。
ทิ้งเป็นไซเคิลจี้ไปนะครับ
エネルギージェネレーターをセット。
โดนทิ้งใน ride phase จ่าย3จี้จัว
キル発動。
จัวคิมา
キル発動。
เริ่มหลังจัว โอเคออเดอร์มานีก็ โอเคแหละดีกว่าตก dam นะ
コール。
อ่ะ battle นะครับตีเลย
vanguard にアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。
ตัวดันไปเลยเนาะ เป็นไซเคิลโซนะครับเอาไว้ทิ้ง turn หน้า
ダメージチェック。
ตกเป็นกระจกนะ
vanguard にアタック。
16นะครับ
ノーガード。
ไม่ป้องกันด้วยโอเค
ダメージチェック。
กิลของยูกะเนี่ยเป็นบิฟอนที่ตกไปนะ End Battle ที่ Boost Soul Blast แล้วก็เอา unit ที่ถูก
キル発動。
Boost เนี่ยขึ้นมือนะครับ
ターンエンド。
スタンドドロー。
โอเค ต่อไป
ライ
ทิ้งเป็น Ignis ไปเลยนะ
スキル発動。
Jewel Core Jewel New นะครับ Jewel Core กระโดดลงมาได้
スペリオルコール。
ตอนตีจะบวก 5,000 ถูกไหม ตีหรือ boost บวก 5,000 ครับแล้วก็จบ Battle จะเข้า
ヴァンガードにアタック。
soul
ノーガード。
อันนี้ผมเล่นเสี่ยงปล่อยไปก่อนนะ
ドライブチェック。ヒールトリガー。
โอ้ ได้เป็น heal นะครับ
パワープラス。
งี้15 อากาศไม่พอละ
ダメージチェック。
งั้นปล่อยอีก dam แล้วกัน คือถ้า save เอา15 กาดไปก่อนแล้วปล่อยข้างนี้ได้เนี่ย
スキル発動。
แต่ถ้าโลภก็เนี่ยปล่อยมาแล้วถ้าเขาไม่ได้ trigger แล้วเราได้ก็สบาย
ヴァンガードにアタック。
ชาร์จเป็นทิ้งสไตล์
スキル発動。
ไม่พอก็ไม่กาดละ
パワープラス。
deck นี้ค่อนข้างต้อง keep ของต้นเกมนะครับ
ノーガード。
งั้นก็ปล่อยๆไปก่อนแล้วกัน
ダメージチェック。
เป็นไซเคิลจี้นะ
スキル発動。
ตีเสร็จเข้าโซนะครับ กดบวกพลัง
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
น้องดาว ทิ้งไซเคิลไปก่อน
ライド。
skill นะครับ Soul Blast ถูกทิ้งใน ride phase เอากลับใต้กองแล้วก็จั่ว จั่วคิ อันนี้ไม่ต้องกดนะ เพราะว่ามันอยู่บนมือแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เล่นเลยเนาะ ตัวออเดอร์มานีนะครับบอกว่าจั่ว1ใบ van บวก 5,000 นะครับ แล้วก็ตัวของวิลิสต้าเนี่ยเห็นการเล่นออเดอร์ก็จะได้จั่วอีก1ใบ
オーダー発動。パワープラス。キル発動。
เล่นออเดอร์มานีนะครับ จั่วการ์ด1ใบ อีกแล้ว <laughs> trigger ออกมาคี3 over 1ดราจีเวลเนี่ย คนที่ยิงจะเป็นอิกนิสถูกไหมร่างแรกยังยิงไม่ได้เนาะ
コール。キル発動。
ชื่ออะไรนะ วาเลฟ เรียกน้องดาวเนี่ยแหละ counter blast จั่วนะครับ ลงมา soul charge 1ได้ แล้วก็สามารถ counter blast จั่วได้ ชาร์จเป็นไปนี้
コール。コール。ヴァンガードにアタック。
โอเค ตีไปก่อนนะ
ノーガード。
เลือกที่จะไม่การ์ดเลยนะพิษแรก
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้ถ้างี้เราได้เข้าแล้วนะ
クリティカルプラス。
โอเวอร์ก็ออกมาแล้วนะครับ
パワープラス。
ฟอนต์ก็ไม่ได้ใส่ งี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ turn หน้าผมต้องใช้ไหมนะ ถ้าถอด soul หมดเลย turn หน้าชาร์จ1ยกมาก่อนก็ได้ อาจจะยังไม่ดีวาย turn แรกนะครับ คือ deck เราเนี่ย ถูกดราจิเวลปัดพลังลงได้นะ
ヴァンガードにアタック。
ก็เลย
ノーガード。
ไม่ต้องรีบดีวายก็ได้นะ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
แต่อาจจะควรรีบถ้าเกิดว่าไดโมอย่างนี้นะ
クリティカルプラス。パワープラス。
ถ้าจะดีวายผมต้องทำยังไงนะ ไม่กดเทคยูกะฝั่งนี้หรอ
ダメージチェック。
แต่กดไปน้องเขาชาร์จคืนให้1อยู่ดี
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
แล้วน่ามี2โซถ้ากิน3ใบ ยกนั่นแหละ
キル発動。
ยังไม่ต้องดีวายก็ได้เธอแรก
ターンエンド。
僕のターン。
ドロー。
ไม่งั้นก็คือกิน4ใบ <laughs> เนาะ อาจจะดูก่อนนะครับ ถ้าเขาฮิวก็ไม่ต้องรีบเล่นขนาดนั้นก็ได้
魔法竜ドラジュエルドにライド。
โอเคทิ้งตัวทิ้งไตไปนะ ถูกทิ้งเพื่อสตาใช่สไตล์หรือว่าทำการไร้เกรด3นะจะจั่วการ์ดได้1ใบ
スキル発動。スキル発動。
โอเคแล้วก็ตัวของนิวเนาะ soul charge นะครับ นี่ถูกดาจิเวลไลทับ soul charge แล้วก็ถ้ามีเกรดต่างกันได้จั่ว
レガリスピース。
เลกาลิกพีซเป็นหุ่นฟางนะครับ เลือกเกรด3ขึ้นไป2ใบถ้าเป็นเกรด3ให้ call ลง rear ถ้าเป็นเกรด4ให้เอาขึ้นมือนะครับ ก็หยิบเป็นทิ้งไตกับอิกนิสขึ้นไป
スペリオルコール。
อิกนิสขึ้นมือนะครับแล้วก็ใบนี้
スキル発動。
คอลงมา แล้วก็ตอนลงมา counter blast จั่ว เอา drop 2ใบเข้า soul ได้นะครับโชว์เกรด4จากบนมือเนาะเงื่อนไข โชว์เกรด4จากบนมือหรือว่ามี van เป็นเกรด4นะครับ ก็เก่งดีนะ
コール。
เป็น mage นะครับ
コール。
แล้วก็ตัวลุก
スキル発動。
ฮิวดราจิเวล counter blast ถูกไหม ตัวชาร์จ2ใบนะครับ แล้วก็ soul มีเกรดถ้าชาร์จเป็นใบที่เกรดต่างกันนะครับก็คือเป็น PG กับฮิวตะกี้เนาะจะได้จั่ว1ใบ
ヴァンガードにアタック。
boost เลยด้วยนะ
ノーガード。ダメージチェック。ドロートリガー。パワープラス。
จริงๆอาจจะควรการ์ดก่อนถูกไหมเพราะว่าเดี๋ยวดาจิเวลเขาปรับพลัง
ヴァンガードにアタック。
แย่จัง
燃え盛れ。スキル発動。
แต่ถ้าเราไม่ได้จะใช้ 5,000 ก็ได้อยู่แล้วยังไงขอ15อยู่แล้ว เข้า soul โชว์อิกนิสนะครับมีการ soul blast 4เนาะ stand rear อย่างนี้ก่อนดีไหมนะ ผมว่าผมปล่อยก่อนเลยดีกว่า
ノーガード。
ドライブチェック。
อาจจะเพลย์เสียงนิดนึงครับ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
นี่แหละ
クリティカルプラス。パワープラス。
เปิดหน้าเดี๋ยวว่ากันนะ
ダメージチェック。ダメージチェック。ドロートリガー。
โอเค ได้ดอยใบนะครับ
パワープラス。
เดี๋ยว Lisciafael ด้วย
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ก็ต้องใช้ใบนี้แล้วล่ะ
ガード。
ヴァンガードにアタック。
คิดว่าเล่นอย่างนี้แล้วพยายามปิดได้ไหมนะ
ガード。
2ก็ต้องกิน4 ใบก็คือต้องลงทั้งบอร์ด
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
เราลงคนนี้ เราลงคนนี้ เราต้องลงคนนี้ คนนี้ คนนี้ ทิ้งใบนี้แล้วกันนะ
目指すは究極の唯一無二、至高の宿命者 Lisciafael にライド。
โอเค ใบนี้เราต้องเล่นแน่ๆ
コール。スキル発動。
โซชาร์จแล้วก็ ลาสจั่วไป โห ถ้าได้บันไดนี่จะพอดีเลยนะ
スキル発動。パワープラス。
ตอนนี้คืออยากได้โซ4ใบนะครับ เพราะงั้น
コール。
ต้องดูดเข้าไป 4 ตัวหมายความว่า
スキル発動。
1 2 3 4 อย่างนี้เลยนะ
パワープラス。コール。
โอเค ประมาณนี้ ถ้างั้นต้องบูสต์เลยทั้งคู่นะครับ
ヴァンガードにアタック。
ガード。
แล้วก็กาดได้กาดไปก่อนเนาะ
ヴァンガードにアタック。
คือที่ soul มันขาดเพราะว่ามันนีขึ้นมือนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เทคเกรด1เนี่ย แล้วเอามันนีจาก deck ใช่ไหม ผมจะมี soul อีกใบหนึ่งครับ แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็ไม่ได้เอามือยัดก็เลยปิวไปกัน
ガード。
คือยังไงกินยุยกะไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าตัวของอิกนิสเขา เคลียร์ได้ ไม่กดไม่กด แล้วก็ Lisciafael โจมตีไม่ boost นะครับ
ヴァンガードにアタック。
skill แต่3 energy เลือก unit 2ใบขึ้นไปนะครับ
スキル発動。
จะบวก 5,000 ตามจำนวนที่ยัดเข้าไปใน soul เนาะ แล้วก็ได้
パワープラス。
drive บวก 1นะครับ ไปนี้ van โจมตีแล้วเราไม่มี unit ตัวอื่นในแถวหน้านะครับ
スキル発動。
สามารถ counter blast stand ตัวเองได้ บวก 10,000 ถ้า
パワープラス。
van อีกฝ่ายเป็นเกรด3นะครับ แล้วก็ใบนี้
スキル発動。
ถูก vanguard เอาเข้า soul นะครับ แล้วก็ van ชื่อ Lisciafael จั่ว1ใบหงาย dam 1ใบนะครับ ถ้า turn นี้ยังไม่ได้หงายนะ โอเค ให้มาเป็น PG นะครับ
スキル発動。
ทีนี้ cri โยนข้างได้ แต่ cri เหลือ4ใบ 3ได้
完全ガード。
1ใน8เหรอ
ドライブチェック。ドライブチェック。ドライブチェック。
ไม่มานะครับ ไม่เป็นไร
思考到達。ディバインスキル発動。
Divine Skill นะครับ โจมตีเสร็จมี soul 6ใบ stand แล้วก็ ตัวเราได้เทคว่า
ヴァンガードにアタック。
van ที่ชื่อ Lisciafael จะบวก 5,000 บวก cri จนจบเกมนะครับ บวกตลอดเวลาด้วย แต่ยังว่าแหละแต่จีเวมันปรับพลังได้นะ คิดว่าถ้าไม่ได้ไดฮิลตรงนี้เธอหน้าน่าจะลำบากนะ
スキル発動。
แต่ถ้าได้ฮิว แต่ถ้าได้คีและโยนข้างเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ อันนี้เป็นได้หนึ่งอยู่
ガード。
ドライブチェック。
โอ้โห ไม่ได้ด้วย <laughs> การได้เข้าแต่ได้ไม่ได้นี่เสียใจมาก งั้นต้องบิดไปตีข้างก่อน
リアガードにアタック。
ノーガード。
อย่างน้อยถ้าเขาไม่มีตัวตี อาจจะรอด
ターンエンド。
ไปได้
僕のターン、
หน่อยนึงครับ
ドロー。
แต่ยังไงการบวกพลัง Lisciafael เนี่ย มันช่วย wave ก่อนที่ดาจิเวลจะตีได้นะ
ファイナルターン。
บวก final ด้วยนะครับ
ドラジエルドに
เป็นดาจิเวลอิกนิสนะ ตัวของอิกนิสเนี่ยจะต้อง5เกรดนะครับ เริ่ม Battle Phase เลือกการ์ด2ใบจากใน drop เอาเข้า soul แล้วก็ถ้ามี4เกรดขึ้นไปที่แตกต่างกันใน soul เนี่ยแถวหน้าจะบวก 15,000 นะครับ แล้วก็ถ้า Blast เป็นตัวของดาจิเวลเนี่ยจะนับว่าเป็นเกรดไหนก็ได้เนาะตัว
スキル発動。
Blast 5เกรดที่แตกต่างกันครับยิงแถวหลังทั้งหมดแล้วก็บวก cri แล้วก็ปรับพลัง van เราให้กลายเป็น0ร็อกอากูนี่สามารถ stand ได้
スペリオルコール。
ตัวข้างหลัง boost เฉยๆแล้วก็มีใบนี้ ลากลงมานะครับ นี่เลือกถ้าลงมา soul charge ได้แล้วก็ ถ้า van เป็นเกรด4หรือว่าโชว์เกรด4แต่บนมือเนี่ยสามารถเลือกการ์ดใน soul ที่ไม่ได้ชื่อเดียวกับตัวใบนี้แล้วก็เอาลงมาได้นะครับ
スキル発動。
ก็ลงเป็นตัวลุกเนาะ แล้วก็อิกนิสยัด2ใบ หมายความว่าตอนนี้จะตี18ใส่เราเราเสพได้โอเค
パワープラス。
ไม่ใช่18ละ ดาจิเวลปรับอีก 15นะครับ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
ร็อกอากูนโจมตี
パワープラス。
ถ้าตีใส่เกรด 3ครับมี4เกรดที่แตกต่างกันใน soul ของตัวเองเนี่ยจะบวก 10,000 จนจบ turn เป็นแบบนี้จะขอ15แล้วก็อีก 5,000 ถูกไหม
ガード。
เคลียร์บอร์ดไปก่อน
ヴァンガードにアタック。
ตอนนี้ dam เหลือ2นะครับใช้ น้องคนนี้ลุก dam หนึ่งแต่ว่ามีหงาย dam อยู่แล้วเพราะงั้นคนนี้ก็เก็บไว้กดได้อาจจะต้องดูก่อนนะว่าจะกาดยังไงนะ
スキル発動。
อาจจะใช้ยุยกะไปเลยหรือเปล่านะ
パワープラス。
พลังอะไรมันเยอะจังเลย เมดนี่แรงมากเลยอะ กาด อีก10,000จะต้องเป็นน้องคนนี้กับยุยกะ
ガード。
โอเค
ヴァンガードにアタック。
0 1 2 3 4นะครับครบอยู่แล้ว
スキル発動。クリティカルプラス。
น่าจะรอดนะ
スキル発動。
ถ้าไม่ได้ไดโอเวอร์ใส่ผมเนี่ย โอเค มีการ soul blast เนาะ van เกรด4นะครับ
スキル発動。
เลือก rear ลุกแล้วก็ล็อกอากูล counter blast นะครับ soul blast 4ใบเหมือนกันแล้วก็ stand PG ก่อนแล้วกัน
スキル発動。
กลัวเขาวัด3ไดหรือว่าไดโอเวอร์นะครับ
完全ガード。
เดี๋ยวว่ากัน
ドライブチェック。
บอร์ด
ドライブチェック。
แล้วก็เกรด2โอเค
ドライブチェック。フロントトリガー。
นี่ก็เจ็บอยู่นะ
パワープラス。
แต่ก็น่าจะกาดได้นะครับ พลังเป็นศูนย์แล้วน่าหงุดหงิดมากอะ
ヴァンガードにアタック。
ガード。
โอเค ได้แหละ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
เมดเนาะก็เก็บ drop เหมือนเดิมนะครับ
パワープラス。
スキル発動。
แต่ทีนี้มือเราจะไม่พอนะ
完全ガード。
ต้องจั่วได้ใบจั่วสักใบ ไม่งั้นจะเล่น wave กับ Lisciafael ไม่ได้
ターンエン。
ถูกไหม
スキル発動。
จั่วเป็น3เพอเป็น2แล้วก็จั่วใหม่เป็น3
スキル発動。
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ โอเค เมดเอ็นแบทเทิลเข้าโซจั่วได้นะครับแวมเกต4ได้เทคเนาะ
私のターン、ドロー。ファイナルターン。
เอามั่งดิ
ペルソナライド。
มี2แดมนะครับ กดปัดพลังได้แล้วก็เทคลุก หรือไม่ก็น้องคนนี้
コール。コール。
skill นะครับ ลงเรียถ้าเกิดว่าเราเพลินใน turn นี้จะมอบ text ให้ vanguard ว่าแจกแถวหน้า 5,000 ได้นะครับ
コール。
อันนี้ไม่ต้องกดเพราะว่าไม่มี dam แล้ว โอเค
ヴァンガードにアタック。
4 wave นะ
ノーガード。
ถ้าไม่ตก trigger อาจจะตายได้
ダメージチェック。
โอเค เป็นล็อกอากูลนะครับ ก็ได้บอร์ดประมาณหนึ่งอ่ะ เพราะงั้นน่าจะกาดไม่ได้นะ
ヴァンガードにアタック。
จริงๆก็ออกมาละ3นะครับ
ガード。
Lisciafael โจมตี
vanguard にアタック。
skill
スキル発動。
นำ2ตัวเข้า soul นะครับ บวก 5,000 2 ใบก็เป็น 11,000 แล้วก็ได้บวก 1 แล้วก็ใบนี้ถูกเอาเข้า soul
スキル発動。
van บวก 5,000
パワープラス。
ก็คนนี้นะครับ van โจมตี
スキル発動。
ไม่มีแถวหน้าตัวอื่น counter blast stand บวก 11,000
パワープラス。
โอ้เป็นแมวนะครับ บวก15ก็เท่ากันปะ
スキル発動。
อาจจะวัดโอ้แต่ถ้าวัดได้ก็3ใบนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเค 5,000 นะครับ
ガード。
ドライブチェック。ドロートリガー。
เรียบร้อย
パワープラス。
เดี๋ยวเป็นฮิลด้วยนะเธอนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
โอเค
パワープラス。ドライブチェック。至高の存在、頂点で輝き続ける。
ダメージチェック。
เรียบร้อยนะครับ
逆転勝利、マジ飯うま。
โอเคแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับตัวของน้อง Lisciafael นะครับ ทรัพยากรเนี่ยดูโอเคอยู่แต่ว่าต้นเกมมันจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับคือเราสามารถบุกอีกฝ่ายด้วยยุยการ์ดได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ deck ที่มีการ์ดยิงนะครับ แล้วก็พวก cycle เนี่ยคือเราเล่นได้ตั้งแต่เกรด2อยู่แล้วนะครับ แบบใบไหนก็ได้ก็ค่อนข้างที่จะใช้คุ้มๆอยู่แล้วเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับคือตอนไร้ลายมานีเนี่ย สมมุติว่ามันไม่ได้ตก dam นะอันนั้นคือปัญหาใหญ่สุดเนี่ย เราจะต้องนำมือ1ใบเนี่ยเข้าไปก่อน เพื่อที่จะหาออเดอร์นะครับและหลังจากเล่นออเดอร์เนี่ยเราจะได้ value คืนมาก็คือได้จั่ว2ใบ แล้วก็ได้ soul แบบเยอะมากนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีบางเกมที่ผมไปลองเล่นมาเสร็จปุ๊บ การ์ดบนมือเนี่ยมันจะมีแต่ใบใช้นะครับแบบ PG ก็อยากเก็บไว้น้องอเบลิน่าเราก็อยากเก็บไว้ลุกถูกไหมน้องคนนี้ก็อยากเก็บเอาไว้เอาเข้า soul นะครับเผื่อต้องใช้ dam ในอนาคตหรืออะไรเงี้ย บางทีก็เลยแบบต้องยอมยัด trigger ไปแต่มันก็จะรู้สึกว่าเปลืองๆเนาะ หรือว่ากรณีบางเกมแบบ PG ขึ้นมือเยอะหรือว่าผสมกับตัวของ Persona ไรนะครับมันจะทำให้มือตอนแรกเนี่ยรู้สึกอึดอัดอยู่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีตัวของ cycle สักใบหนึ่งเอามาจั่วตอนแรกนะครับ นั่นแหละมันจะมีปัญหาว่าแบบไม่รู้จะยัดอะไรดีอะไรเงี้ยแล้วก็จะเสียดายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอ deck โถมจริงๆนะแบบว่าวาก้า aggro หรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่มันจะบุกตั้งแต่ turn 2 turn 3เลยเนี่ย deck นี้ก็อาจจะต้องแบบปล่อย dam ไหลไปก่อนเลยนะครับเพราะว่า ของมันต้องเก็บไว้เล่นค่อนข้างเยอะนะ ด้วยความที่ตัวน้องเขาเนี่ยจะต้องดูด rear guard เข้าไปนะครับทำให้แบบอาจจะเกิดกรณี turn แรกอาจจะมีของเล่นแหละนะแต่ว่า อย่างเกมดาจิเวลตะกี้เนี่ย ผมรอดมาได้แต่ว่ามือก็เกือบหมดเลยใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามือเหลือแค่ใบเดียวอย่างเงี้ย turn ต่อไปจั่วมาได้ใบหนึ่งอะต่อให้เราถือน้องอเบลิน่าไว้อยู่อะ เราก็ เล่นน้องเขาไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีตัวอื่นให้ดูด2ใบเนาะเพราะยังไงเราก็อยากจะกด3ได้ของ Lisciafael ด้วยนะครับ นั่นแหละถ้ามือมันเป็นกรณีอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันอาจจะเล่นไม่ออก โอเคคร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับฝากตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Marionette Ray นะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครอยากเห็น deck request อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวทำให้ได้เลยทุก deck นะ โอเคขอบคุณจริงๆนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะบ๊ายบาย